พยดาฟ้าดินทั้งหลายยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโนปัตตวาภุมมานังยังยะกะโหตุโคนายังนมัสการเทวดาทั้งสี่ทิศมหาราชาปุเพวโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววัง นมัสการคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณพระไตรปิฎกต้นสีมหาโพธิ์เทวยังยะกะ ได้เลิกได้ชัยเทพยดาอยู่ในอากาศธาตุอยู่ในวิมานต่างๆเทวยังโหตุโคนมะอวยชัยให้นครประสบความสำเร็จอิวาปมังโหตุโคนมะได้เลิกได้ชัยอำเชิญท่านทั้งหลายอิวาปมังโหตุโคนมะพันเตสาธุโนสกเคกาเมจรูเปตันตลิเควิมาเน ทีเปเคเตภุมวาตยันตุเทพเทวาทัพพนาคาดิสันตาสาธุโอเมตุนันตุธัมมวัตนกาโลอายัมมทันตาธรรมวัตนกาโลอายัมมทันตาธรรมวัตนกาโล อายัมมทันตานมัสการภุมมนังเทวานังจุเตมหาจุเตเทวยังโหตุโคนมะ นมัสการเทพพระจันทร์ยังอุปัตตวานมัสการเทพพระอังคารโสหังพันเตนะมะนมัสการเทพพระพุธอุปัตตวานมัสการเทพพระเสาร์เทวยังยะกะนมัสการติวาปมังโหตุโคนายังนมัสการเทพพระศุกร์อุปัตตวานมัสการเทพพระเสาร์อุปัตมหาภูมาคมามิหังนมัสการติวาปมังเทพพระอาทิตย์เทวยังโหตุโคนมะนมัสการเทพพระราหูเทวยังโหตุนมัสการเทพพระเกศเทวยังมหาราชา นะคามิหังนมัสการเทพพระเสื้อเมืองพระลักเมืองพระสยามเทวาธิราชยะวะโตนังขอให้บันดาลให้ละครประสบความสำเร็จที่นักที่จัดขอให้เจริญรุ่งเรืองเทวยังโหตุโคนมะพันเตสาธุโนมหาภูมาคมามิหังพันเตปาโมขังสารทินังยังอุปัตตวาเตชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจ อริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนมะนมัสการเทวมหาภูมาคมามิหังพันเตปาโมขังสารทีนังกุกุสันโธภคมโนปสียเมตไตมหากัสสโปนามะมหาราชา พระเวสสุวรรณโนเทวนังพระฤาษีร้อยแปดพระองค์จำศีลอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์เทวนังโมคคลนะภาษาริบุตโตเทวยังอุปัตตวาเทวยังอุปัตตวาพระนารายณ์สี่ก้อนเทวยังโหตุโคนมะพยคุตพยนคราชเทวยังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนมะมหาราชาปุเพวโส คตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังสัพพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังนุภาเวนะตุราสีนุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพปัตตวาสัพเพพุทธิมิตาอัมเชิญเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายอินพรหมยมยักษ์นคราชคุดและคนทันทั้งหลายอุว่าประมังทีมงานนักแสดงได้เลิกได้ชัยเบิกบวงสรวงเปิดกล้องละครให้ประสบความสำเร็จทุกจังหวัดของประเทศไทยเทวยังโหตุโคนามะยังพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววหังโอมเทวรามจักขะปุรุมหาเทวะยังพันเตนามะโตวหังยังมหาราชานโมพุทธายะโอมพระพิฆเนศเทวายังจงประสิทธินวันนี้อัญเชิญบวงสรวงให้ประสบความสำเร็จยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโน อุปัตตวานมัสการดุรังสีมหาพรหมสวรรค์นมัสการดุรังสามหาพรหมสวรรค์นมัสการจาตุมหาจานิกามหาพรหมสวรรค์นมัสการดาวดึงมหาพรหมสวรรค์นมัสการดุสิตมหาพรหมสวรรค์แปดหมื่นโลกธาตุมหาสมุทรเทวยังอุปัตตวาเทพเทวาทั้งหลายจงประสิทธิให้ละครประสบความสำเร็จ อิวาปมังโหตุโคนามะอย่าให้มีอุปสรรคให้ราบรื่นทุกประการทีมงานได้กล่าวไหว้แล้วอย่าให้มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นราบรื่นทุกประการเทวยังยะกาตุมหังโหตุโคนามะปยันโตโพธิยามูเลสกยานังโหหิชยมังคะเล อาปราธิปัลลังเกสีเสมหาสมุทรจงมหาเทวะยังพันเตอัมเชิญมหาพเวทเทวยังอุปัตตวาคงคานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังอุปัตตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังวันทามิพันเต อภังอปราพังขมะขเมพันเตมยากตังบุญยังไมหังอาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิบวงสรวงบูชาพระแม่ธรณีพระคงคาพระภุมะเทวาขมามิหังพันเตปาโมขังสารถีนังยังอุปตวาเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จเพราะทีมงานตั้งใจทุกคนกราบไหว้บูชาประสบความสำเร็จยาวะโตหังพันเตวะโตหังสาธุโนอุปัตตวาจมหาพรหมานังลุกเทวาจุติภุมหานังจุติโสวนังพันเตนามะโสยังมหาราชานโมทายะอิวาปมังคฉามิตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังจะมหาบวงสรวงบูชาเปิดกล้องละครเทวายังพันเตเดชบารมีมหาพรหมานังเทวานังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนมหาพรหมากมามิหังพันเตปาโมขังสารถีนังยังอุปัตตวาท้าวสักกะเทวราชเทวยังอุปัตตวามหาพรหมานังวิรุณหกวิรุณปากเทวะกุเวนทั้งสี่ประทิศจงประสิทธิณวันนี้ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังเปตัญจสาภโรยสมิงสัมภเวสีสัมปันโนกาเมเทวยังยังเอาตุโคนายังอริยรามจุโกโสภุมเพวโตยังพันเตเดชบารมีมหาคงคานังเทวานังยังพันเตเตชบารมีมหาราชานโมพุทธายาอิวาปมังเทวรามจากกุรุมหาเทวะยังพันเตนามโสยังมหาราชาบุเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนมะพันเตสาธุโอมเทวรามจักากุรุมหาเทวะยังพาหังเตสวะมุมเพวยังโหตุโคนายังอริยสัจจังภิกเววหังสาธุพันเต ว่าว่าตามนะฮะอุวะนังยังพันเตสิทธิวายังข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นทีมงานนักแสดงเอาฤกษ์เอาชัยเอาประสบความสำเร็จบวงสรวงเปิดกล้องละครพร้อมใจสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ละครประสบความสำเร็จ ชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งสี่ทิศมีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยอิวะปะมังโสวะนังข้าพเจ้าชื่อ อิวะนังยังพันเตนำส่งถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเจ้าทั้งหลายโอมพระพิฆเนศยะวะโตนังอุวาปมังพระฤาษีร้อยแปดพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยะวะหังจงมารับเครื่องเส้นสังเวยขอปักธูปถวายสิ่งของขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองการงานเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จอิวะตานังพันเตข้าพเจ้าขอปักธูปถวายสิ่งของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอุกาสะอุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังอิวะหังขอบารมีท่านจงบันดาลให้ละครประสบความสำเร็จทุกจังหวัดของประเทศไทยสาธุพันเต ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเพวาโสกตาปุรานังตุมเมติอริยสัจจังภิกเววังจะมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตเดชบารมีมหาโอมเทวรามจากกุลมหาเทวะยังพันเตนามาโสยังมหาราชาบุญเพวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังภิกเววังถวายบวงสรวงบูชาเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายเทพารักลูกเทวามหาพรหมานังเทวานังจุติมหาจุติเทวยังอุปัตตวาเทยวาโสกตาอุรานังตุเมติมหาราชานโมทายาอิวาปมังคจามิตุเมติอริยสัจจังภิกเววังมหาพวงมาลัยถวายศาลภูมิเลยนะครับ ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังถวายบวงสรวงเปิดกล้องละครเทวายังพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโกนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาบุญเปวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตเดชบารมีมหาราชามุขเววาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบวงสรวงบูชาอุมานังยังยักขะโหตุโกนามะมหาราชาโอมเทวราม